สวัสดีค่ะ พบกับPALIDAนะคะ หมอดูสร้างแรงบันดาลใจค่ะ วันนี้PALIDAก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ พลังงานตัวเลขแห่งจิตวิญญาณค่ะ วันนี้จะเสนอตัวเลข สี่สี่เก้า สี่สี่สอง หกสี่หก นะคะ เกี่ยวกับคำพูดเจรจาสื่อสารประชาสัมพันธ์มือถือออนไลน์ Facebook วิดีโอตัดต่อนะคะ พิธีกรนักร้อง อาชีพที่ต้องใช้คำพูดต้องผ่านหน้าจอนะคะ รูปภาพสื่อสารรีวิวโฆษณานะคะ โน้มน้าวจิตใจผู้อื่นนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไอเดียสร้างสรรค์นะคะ คือเลขเหล่านี้จะมาช่วยส่งช่วยเสริมให้คุณประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นนะคะ และหลายคนนะคะ ได้ใช้เคล็ดลับนี้โดยการพกเลขมือถือที่ติดเครื่องติดตัวติดเบอร์ที่ส่งเสริมความสำเร็จให้กับเรานะคะ ตอนนี้ใครๆก็หันมาใช้โลกโซเชียล ใช้ Facebook ใช้ออนไลน์ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วกำลังร้อนระอุเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าทุกคนต้องอยู่บ้านต้อง homework นะคะ ช่องทางที่จะผ่านการสื่อสารได้นั่นคือการมีการมีตัวตนในโลกโซเชียลนั่นเองนะคะ แล้วทำยังไงเราจะไปได้ดีกับตรงนี้ เพราะหลายท่านไปไม่เป็นก็มีนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเหตุการณ์บังคับนะ เนื่องจากโรคโควิดเข้ามาก็ทำให้หลายคนต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ ปรับเปลี่ยนความคิด ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานนะคะ แล้วเราจะทำไงให้เราตัวเราทันสมัยทันเหตุการณ์ ทันเทคโนโลยีตรงนี้ หลายคนเก่งค่ะ แต่อีกหลายๆคนก็ยังยังเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ แต่ด้วยเหตุการณ์ที่บังคับอะค่ะ เพราะว่าต้องทุกคนต้องอยู่บ้านถูกไหมคะ ทุกคนจะต้องแบบพบกันติดต่อสื่อสารกันก็คือผ่าน Facebook นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มเลขที่กล่าวมาทั้งหมดนั่นหมายถึงตัวหนังสือ ตัดต่อวิดีโอ การใช้คำพูด การสื่อสาร การหาความรู้นะคะ การพัฒนาตัวเอง แม้กระทั่งการเรียนตอนนี้ลูกหลานเราก็เรียนผ่านออนไลน์นะคะ ตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขกลุ่มทันสมัย การสื่อสารเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ และการเรียนรู้จากโลกโซเชียลนะคะ ตอนนี้ผู้คนที่มีความรู้มากมายออกมาให้ความรู้ เราก็ศึกษาเก็บข้อมูลมาพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วเลขอะไรส่งเสริมให้คุณเรียนรู้ได้เร็วพัฒนาตัวเองได้เร็ว ก็ยังมีอีกหลายตัวเลขเลยค่ะ นอกจากที่จะพูดออกออกมานี้แล้วนะคะ ก็จะพบPALIDAในคลิปต่อไปค่ะ PALIDAก็จะออกมาให้ความรู้เรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย